สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้อง สิพามาชมกระถินข่อย กระถินรอดหนาวพี่น้อง เห็นบ่เห็นชัดบ่นี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอากล้องมาใกล้ๆ เอากล้องมาดูใกล้ๆอ่ะกระถินก่อนพี่น้อง <laughs> นี่กระถินข่อย รอดหนาวแล้วนี่ละนี่ละกระถินที่กินกับบัน คือน้ำลายกับหอยนางรม <laughs> เห็นบ่เด็ดกินประจำพี่น้อง เด็ดกินประจำมาอ่างกระถินเด้มื้อนี้ <laughs> กระถินกระถินขึ้นหิน รอดหนาวแล้ววันนี้ขั้นฮอนก็ออกไปข้างนอก เห็นว่าพี่น้องเอาเข้ามาในเฮียนจะเลยโตนข่อยบ่ ขั้นสั่นสิบ่ สิบ่ได้กินเพราะว่าหนาวตายข้างนอกปีนี้หิมะตกพร้อม แดดส่องจักหน่อยเนาะข่อยสิพามื้อเจ้ามาเบิ่งอัน บักพริกพี่น้องข่อยกล้าบักพริกไว้เนาะกล้าบักพริกไว้เดี๋ยวข่อยวางกล่องก่อน <laughs> สิเอาบักพริกให้ดูเด้อพี่น้องเด้อบักพริกเด้อบักพริกข่อยดีใจบักพริกบักทั่วข่อยกล้าได้แล้ว ปีนี้สิปลูกคักๆบ่ได้เมียบ้านพี่น้องไม่ได้เมียบ้าน ข่อยสิปลูกคักๆเอาให้เบิ่งให้เบิ่ง นี่บักทั่วข่อย ดีใจดีใจพี่น้องนี่ต้นบักทั่ว แต่ว่าสิรอดบ่บุ อีกประมาณอ่า เดือนหน้าประมาณครึ่งเดือนน้องข่อยสิออกข้างนอกแล้วได้พี่น้อง นี่บักถั่วนะคะ นี่ต้นบักถั่วกล้านะกล้านี่เฮียนพี่น้องจ๋าข่อยกล้านี่เฮียน บ่มีหม่องกล้า ข้างนอกมันหนาวเนาะนี่ เกิดแล้วเห็นบ่เห็นข่อยบ่ <laughs> เห็นบ่พี่ข่อยบ่พี่น้องข่อยดีใจข่อยดีใจ เกิดแล้วเกิดแล้วดีใจ เดี๋ยวอวย เดี๋ยวอวยกล้องก่อนนะคะอวยมา เออเดี๋ยวต้นบักกูดข่อยน่ะบ่ใหญ่บ่ไปใส่มาใส่เลยพี่น้องเอ้ยเซลให้เบิ่งแดดกระซองเนาะ ต้นมะกรูดก็มีนะคะ แต่ไม่ไปไหนมาไหนเลย เบิ่งนี่พี่น้อง หรือว่าข่อยกินดี <laughs> จักปีต้นนี้สามปีแล้วข่อยกินดีโพดมั้งบงน้ำกับว่าท่าน มื้อนี้ว่ามีหยังหลายพี่น้องมาอัปเดต มาอัปเดตเบี้ยบักพริกแล้วก็เบี้ยอัน เบี้ยบักทั่วแล้วก็ต้นกระถินเอามาให้เบิ่งนี่ เดี๋ยวข้อยก็สิไปซื้อหอยนางรมมากิน แดดสิส่องจักหน่อยเนาะบ่ค่อยชัดเนาะพี่น้องเนาะ บือบ้าบือบ้าบ่ แดดส่อง นี่เฮียนคนเด้อพี่น้อง <laughs> จะเบิ่งอันนี้ข่อยข่อยปลูกอยู่ห้องรับแขกได้นี่บ่มีหมองอัน บ่มีหมองไว้เออต้นมีต้นเดี๋ยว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 อ่างต้นว่าอะโวคาโดโกโดกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้กล้องข่อยเมีย อ้างก่อนอ้างก่อนนะคะ นี่ไง <laughs> ต้นอะโวคาโดไอเสน่ห์เอาว่าว่าจะจะเอาว่าเสียไปฝาก <laughs> นี่ข่อยกล้าได้ต้นต้นอะโวคาโด ต้นโกโดเนาะต้นอะโวคาโด ภาภาษาฝรั่งเศสเนาะอะโวคาโด แต่ภาษาเฮาอะ วางได อะโวคาโดคือกันล่ะเนาะ <laughs> มีสองต้นเด้มีสองต้น มีสองต้นนะ โอ้ยยกไปก่อนบ่ยกกล่องนี่อีกต้นหนึ่งอ่ะ มีสองต้น เอาพูละต้นเด้อ <laughs> ไอ้ชันนี้ <laughs> ที่ว่า เอาพูละต้นเนี่ยต้นบางไงข่อยปลูกในเฮียนพี่น้องนี่กำลังปลูกเห็นนะ กำลังปลูกกำลังปลูก วันนี้มาอัปเดตผักนะคะ ไม่ใช่ผักสวนครัวเด้อพี่น้อง ไม่ใช่ผักไม่ใช่ผักสวนครัวเด้อผักอยู่ในเฮียน <laughs> ผักอยู่ในเฮียนเนาะเป็นผักสวนครัว มีผักอีเลิศเนาะมีผักอีเลิศเออ อันที่ว่าเดี๋ยวข่อยบอกฟัง อันนี้นี่นี่ที่ข่อยเสียบไป เห็นปะต้นใบเงินใบทองใครอยากได้ทักมาเด้อพี่น้องเด้อใครอยากได้ทักมาเลย ให้ฟรีไม่มีซื้อค่ะ ข่อยเสียบไป เสียบไปละห้ามู่อยากได้ โอเคเด้อพี่น้องมื้อนี้มาอัพมาอัปเดตนี่ต้นกระถินนี่ ดีใจหลาย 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 นี่ ต้นกระถินสวยบ่พี่น้อง สวยบ่สวยแล้วเป็นตาแสบบ่ <laughs> ดีใจ <laughs> จากนามาเกือบสิบปี กระถินขึ้นถิ่นจำนี่แหละพี่น้อง มาทักทายจะซื้อมาทักทายเด้อมาทักทายแล้วก็มา ดีใจ ดีใจมาให้เบิ่งว่าอยู่เมืองนอก แต่ว่าต้องต้องปลูกเองกาเองอยู่ในเฮียนเนาะพี่น้องเนาะเอ่อหมู่ที่เพิ่นว่ามีเปิดไฟใส่จังซี่เพิ่นมีหม่องเมียนไว้จังซี่ก็ดีเนาะพี่น้อง โอเคเด้อจ้าอันขอบคุณทุก <laughs> ทุกกำลังใจเด้อทุกกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนที่เขามาให้ กดไลค์กดแชร์ทุกอย่างน่ะเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อบ่มีหยังหลายดอกให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขีหมันเสมอมันเคลียแก่เด้อ <laughs> ถ้าบ่อยากให้ลูกแพ้ไปกินยาคุม <laughs> บายบายเด้อถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกผู้ทุกคนค่ะกราบงามๆ จุบๆทุกคนเด้อพี่น้องคอยจกดากมันยังเดี๋ยวนี้ <laughs> จกหาแนวปิด